เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในช่วงที่นาซีเยอรมนีดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุดจนแทบจะครองโลกได้อยู่แล้วทำไมจู่ๆทุกอย่างถึงได้พังทลายลง อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงเบื้องหลังความพ่ายแพ้ครั้งประวัติศาสตร์นี้กันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันครับ นี่เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ คือทำไมจักรวรรดิที่ดูยิ่งใหญ่ แล้วก็น่าเกรงขามขนาดนั้น ถึงได้ล่มสลายลงอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบกัน หลายคนอาจจะคิดว่าเยอรมนีแพ้เพราะว่าตัดสินใจพลาดในสนามรบ แต่จริง ๆ แล้ว รากของปัญหามันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือเรื่องของอุดมการณ์นาซีที่มันบิดเบือนทุกการตัดสินใจตั้งแต่แรกเลย เพื่อที่เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกหลักฐานกัน 6 ข้อ ตั้งแต่ความผิดพลาดในสนามรบ ไปจนถึงการตัดสินใจที่เหมือนกับทำลายตัวเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะชี้ไปที่คำตอบเดียวกันครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย คือสำหรับฮิตเลอร์แล้วเนี่ย สงครามครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งดินแดนกันธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสงครามศักดิ์สิทธิ์ทางอุดมการณ์เลยนะ แล้วความคิดแบบนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมด
คำว่าสงครามอุดมการณ์ของนาซีเนี่ยมันต่างจากสงครามทั่วไปเลยนะครับ คือมันไม่ใช่การรบเพื่อผลประโยชน์ของชาติ แต่มันเป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความเหนือกว่าของเชื้อชาติอารยัน และต้องกำจัดศัตรูทางเชื้อชาติให้หมดไป ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเลเบนสรามที่จะไปยึดพื้นที่ในยุโรปตะวันออก หรือการทำลายลัทธิบอลเชวิกที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นแผนของชาวยิว คือทั้งหมดนี้มันเป็นแนวคิดที่อันตรายแล้วก็ไร้เหตุผลมากๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกที่เห็นภาพชัดที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ ยุทธการที่บริเตน ที่ซึ่งการตัดสินใจด้วยอารมณ์แค่ครั้งเดียว มันนำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนทิศทางของสงครามไปเลย เรื่องมันเริ่มจากความบังเอิญเล็กๆ ครับ แค่เครื่องบินลำเดียวทิ้งระเบิดผิดที่ทำให้เชอร์ชิลสั่งโจมตีเบอร์ลินกลับทันที แล้วนั่นมันไปกระทบอีโก้ของฮิตเลอร์อย่างจังเลยครับ เขาโกรธมาก แล้วก็เปลี่ยนแผนทันที จากที่กำลังจะทำลายกองทัพอากาศอังกฤษได้อยู่แล้วเนี่ย กลับหันไปสั่งทิ้งระเบิดใส่พลเรือนเพื่อแก้แค้นแทน ซึ่งการตัดสินใจด้วยอารมณ์นี่แหละครับ ที่มอบเวลาอันมีค่าให้กองทัพอากาศอังกฤษได้ตั้งหลัก แล้วก็กลับมาชนะได้ในที่สุด โอเคครับ จากความผิดพลาดในตะวันตก ทีนี้เราข้ามไปดูหายนะที่มันใหญ่กว่านั้นอีกครับ ปฏิบัติการบาร์บารอสซาหรือการบุกสหภาพโซเวียต อันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ของการที่อุดมการณ์มันอยู่เหนือเหตุผลโดยสิ้นเชิง
ลองสังเกตดูสิครับว่า แรงจูงใจทั้ง 3 ข้อเนี่ย มันมาจากความเชื่อทางอุดมการณ์ล้วนๆเลย แล้วความจำเป็นทางทหารละอยู่ไหน ไม่มีเลยครับ นี่คือการทำสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชัง ไม่ใช่ยุทธศาสตร์เลยแม้แต่น้อย
แล้วไอ้ความเชื่อมั่นแบบผิดๆนี่แหละครับ ที่มันสะท้อนออกมาในคำพูดของฮิตเลอร์เอง คือเขาคิดว่าในเมื่อตัวเองทนหนาวได้ ทหารของเขาก็ต้องทนได้เหมือนกัน เป็นความเชื่อที่แบบโอ้โห ไม่ได้มองความเป็นจริงเลย แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ทหารของเขาต้องเจอ มันต่างกันลิบลับเลยครับ นี่คือผลลัพธ์ที่น่าสยดสยองจากความเชื่อมั่นผิดๆนั้น ภาพของทหารที่ไม่มีแม้แต่ชุดกันหนาวที่เพียงพอ เพราะว่าผู้นำของพวกเขาเชื่อว่า สงครามจะจบก่อนหน้าหนาวจะมาถึง นี่แหละครับ คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่ออุดมการณ์มันบดบังความจริง ความผิดพลาดมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลย ก็คือการดูถูกศัตรูครับ อุดมการณ์ที่เชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเนี่ย มันทำให้พวกเขาประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสหรัฐอเมริกา ฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่า นี่คือคำพูดของผู้นำระดับสูง พวกเขามองอเมริกาผ่านแว่นของอคติทางเชื้อชาติ แล้วก็เชื่อไปเองว่าประเทศที่ไร้วัฒนธรรมแบบนี้ ไม่มีทางเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้ ซึ่งมันเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามเลยครับ แต่ตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครครับ ดูนี่สิครับ ในปี 1944 ปีเดียว สหรัฐผลิตเครื่องบินรบได้เกือบ 100,000 ลำ มากกว่าเยอรมนีกับโซเวียตรวมกันซะอีก นี่คือพลังของอุตสาหกรรมที่นาซีมองไม่เห็น เพราะอคติมันบดบังสายตาไปหมดแล้ว และไม่ใช่แค่ดูถูกศัตรูนะครับ แม้แต่กับพวกเดียวกันเองก็ยังทำงานร่วมกันไม่ได้เลย เยอรมนีกับญี่ปุ่นนี่เหมือนรบกันคนละสงคราม ไม่มีการวางแผนร่วมกันเลยสักนิด ในขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรกลับมียุทธศาสตร์เยอรมนีก่อนที่ชัดเจน ทำให้พวกเขาสามารถรวมพลังทั้งหมด เพื่อโค่นศัตรูที่อันตรายที่สุดลงได้ก่อน และนี่คือจุดที่เรียกได้ว่าการทำลายตัวเองที่ชัดที่สุดแล้วครับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือโฮโลคอสต์ มันคือการกระทำที่ให้ความสำคัญกับความเกลียดชังทางเชื้อชาติ มากกว่าความต้องการที่จะชนะสงครามซะอีก คือมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ประเทศกำลังขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก โรงงานผลิตอาวุธต้องการคนงานเพิ่ม แต่ฮิตเลอร์กลับตัดสินใจสังหารประชากรที่มีความรู้ความสามารถไปถึง 6 ล้านคน มันเป็นการกระทำที่ไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ในแง่ของยุทธศาสตร์สงคราม แล้วผลที่ตามมาในระยะยาวก็คือ ปรากฏการณ์สมองไหลครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับ เยอรมนีที่เคยเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์ของโลก กลับผลักไสนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดของตัวเองไปอยู่ฝั่งศัตรู แล้วคนเหล่านี้ล่ะครับ ที่กลายเป็นกำลังสำคัญในการสร้างระเบิดปรมาณูให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ นักวิทยาศาสตร์เยอรมันของเราที่เขาพูดถึงเนี่ย ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่หนีตายมาจากนาซีนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ อุดมการณ์ของนาซีเนี่ยได้มอบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองให้กับศัตรูไปแบบฟรีๆเลย เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว หลายคนก็อาจจะพยายามหาคำอธิบายง่าย ๆ ว่าทำไมฮิตเลอร์ถึงแพ้ เขาโง่เหรอ หรือว่าเขาเป็นคนบ้า แต่ความจริงแล้วคำตอบมันซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวกว่านั้นครับ ความจริงก็คือฮิตเลอร์ไม่ได้โง่ แล้วเขาก็ไม่ได้บ้าครับ แต่สิ่งที่เขาเป็นคือ นาซีโดยแก่นแท้ โลกทัศน์แบบนาซีเนี่ย มันไม่ใช่ข้อบกพร่องที่มาทำลายยุทธศาสตร์ของเขา แต่มันคือตัวยุทธศาสตร์นั่นเองตั้งแต่ต้นเลย และนี่คือบทสรุปสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ฮิตเลอร์แพ้ไม่ใช่เพราะว่าเขาทำผิดพลาด แต่เป็นเพราะอุดมการณ์ของเขาต่างหากที่ทำให้ความผิดพลาดเหล่านั้น กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้เลย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้ความเชื่อแบบสุดโต่งเข้ามาครอบงำเหตุผล หายนะก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่ความเป็นไปได้อีกต่อไป แต่มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ครับ